สวัสดีครับ วันนี้จะมาซ่อมไมโครเวฟยี่ห้อซันโยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น EMS 10635 ครับ ความจุ 20 ลิตรกำลังไฟ 800 วัตต์นะครับสำหรับ ความผิดปกติของเครื่องนี้ก็คือไฟเข้านะครับ จานหมุนตามปกตินะครับหลอดไฟข้างในตัวไมโครเวฟติดนะครับ แต่ว่าไม่ร้อน อันนี้เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ก็คือจะเอาน้ำใส่ถ้วยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในไมโครเวฟเนาะ ทีนี้ตั้งเวลาไปที่ 2 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ครบ 2 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับก็จะเห็นว่าน้ำไม่ร้อนนะครับ อันนี้ก็คืออาการเสียของไมโครเวฟตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาไล่เช็คกันเลยครับ เมื่อถอดฝาครอบแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราก็จะทำการคายประจุที่คาปาซิเตอร์ก่อน โดยการเอาหลอดไฟนะครับ ไปต่อที่ขั้วของคาปาซิเตอร์นะครับ หากมีไฟค้างอยู่นะครับ ไฟก็จะโหลดมาที่หลอดไฟนะครับ สำหรับการเช็คเราก็จะเช็คจุดหลักๆอยู่ 4 จุดนะครับ ก็คือ 1. ฟิวส์ไฮโวลต์ 2. แม็คนิตรอน 3. ไดโอด แล้วก็ 4. คาปาซิสเตอร์ครับ ก่อนอื่นเราก็จะทำการเช็คฟิวส์ไฮโวลต์นะครับ โดยอันเนี้ยมันจะตัวฟิวส์เนี่ยจะอยู่ในฝาครอบฟิวส์นะครับ เราก็ต้องถอดออกมาก่อน เราก็จะใช้คีมนะครับ จับถอดออกมา ทำการวัดโดยการ ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ 1 แล้วก็จะใช้ปลายเข็มมิเตอร์ดำแดงนะครับ จิ้มค่อมไปที่ฟิวส์ ถ้าเข็มไม่กระดิกแสดงว่าฟิวส์ขาด ให้ทำสองข้างสลับกันนะครับ ใส่ลงไปที่ขั้วทั้งสองข้างแล้วนะครับ จะเห็นว่าเข็มไม่กระดิกนะครับ ทีนี้มาสลับข้างกันบ้างนะครับ ก็แตะลงไปที่ขั้ว ก็จะเห็นว่าเข็มไม่กระดิกเหมือนกันนะครับ ผลจากการวัดก็แสดงว่าฟิวส์ขาดนะครับ อันนี้เราก็เจอจุดเสียจุดที่ 1 แล้ว ฟิวส์ตัวนี้เป็นฟิวส์ขนาด 5 kV 0.85A นะครับ จุดต่อไปเราจะไปเช็คแมกนีตรอนครับ ถอดขั้วก่อน สำหรับแมกนีตรอน เราจะวัดโดยการตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ 1 แล้วก็จะใช้เข็มมิเตอร์ดำแดง จิ้มไปที่ขั้ว เราก็ทำสลับข้างกันนะครับ หากเข็มขึ้นทั้งสองครั้งแสดงว่าใช้งานได้ไม่ช็อตครับ ในคลิปจะมองหน้าปัดไม่ชัดนะครับ แต่ผลจากการวัดก็คือเข็มขึ้นทั้งสองครั้ง แมกนีตรอนไม่เสียครับ ต่อไปเราก็จะเช็คว่ามีไฟรั่วลงกราวไหม โดยตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ 10K เราใช้เข็มวัดจิ้มไปที่ขาข้างใดข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งเราจะเอาไปจิ้มที่ตัวแมกนีตรอน หากเข็มไม่กระดิกแสดงว่าไม่ช็อตลงกราว ให้ทำแบบนี้สลับกันนะครับ สำหรับเครื่องนี้ผลจากการวัดไม่มีไฟรั่วลงกราวนะครับ ต่อไปเราก็จะเช็คไดโอดครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กสีดำอยู่บริเวณนี้นะครับ ในคลิปจะมองยากสักนิดนึง เราจะตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ 10K นะครับ แล้วก็จะใช้เข็มจิ้มค่อมไปนะครับ ถ้าไม่เสียเข็มต้องขึ้นข้างหนึ่ง ไม่ขึ้นข้างหนึ่ง ผลจากการวัดแสดงว่าไม่เสียครับ ต่อไปเราก็จะเช็คคาปาซิสเตอร์นะครับ โดยเราจะถอดสายไฟออกข้างหนึ่ง จากนั้นนะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ 10K คูณ 10K นะครับ แล้วก็จะเอาเข็มจิ้มไปที่ขาทั้งสองข้าง ถ้าเกิดเข็มขึ้นแล้วลงแสดงว่าไม่เสียครับ แต่ถ้าหากว่าเข็มขึ้นค้าง ขึ้นแล้วค้างนะครับ อันนี้แสดงว่าคาปาซิเตอร์เสีย ผลจากการวัดตัวนี้นะครับ ก็คือเข็มขึ้นแล้วค้างครับ แสดงว่าเราเจอจุดเสียอีกจุดหนึ่งแล้ว ก็คือที่คาปาซิสเตอร์นะครับ สำหรับเจ้าคาปาซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 1.0 ไมโครฟารัดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดแล้วก็เอาไปเป็นตัวอย่างซื้ออะไหล่ที่ร้านนะครับ สรุปว่าเราต้องเปลี่ยนอะไหล่อยู่ 2 ชิ้นนะครับ ก็คือฟิวส์แล้วก็คาปาซิสเตอร์ครับ ซื้อมาแล้วนะครับ ฟิวส์ตัวนี้ราคา 25 บาทครับ แล้วก็คาปาซิสเตอร์ตัวนี้ราคา 110 บาทครับ ก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึงตรงที่ว่าคาปาตัวใหม่นะครับ ขาจะใหญ่กว่า เดี๋ยวตอนประกอบกลับเข้าไปผมก็ต้องง้างก้ามปูช่วยนิดนึง พอแก้ขัดได้ครับ ต่อกลับเข้าไปที่เดิมเลยครับ มีข้อควรระวังก็คือเวลาเราถอดออกมาเราต้องถ่ายรูปหรือใช้ปากกาเมจิกมาร์กตำแหน่งไว้นะครับ จะได้ต่อกลับเข้าไปได้อย่างถูกต้อง เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็จะมา test กันว่าไมโครเวฟกลับมาใช้งานได้ตามปกติหรือยัง ตั้งเวลาไปที่ 2 นาทีนะครับ ครบ 2 นาทีแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำจะร้อนไหม
โอ้ร้อนจีเลย
โอเคครับ น้ำร้อนจี๋เลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ การซ่อมไมโครเวฟของเรา สำหรับวันนี้ก็คลิปนี้จบเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ